แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยพูดชัดเจนแล้วนะครับหนึ่งพรรคที่มีส่วนร่วมในการปฏิวัติรัฐประหารคือพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐเราไม่สามารถเดินด้วยกันได้
ปัญหาความขัดแย้งวันนั้นเนี่ยนะครับมันนำไปสู่การใช้ความรุนแรงนะครับพี่น้องประชาชนที่เห็นตรงข้ามกันนั้นมีการใช้อาวุธสงครามนะครับทำร้ายกันบาดเจ็บล้มตายรายวันที่สำคัญที่สุดนะครับเปิดให้มีการเจรจากันแล้วหลายรอบนะครับที่สโมสรทัพบกนะครับก็ไม่สามารถจะตกลงกันได้นะครับประเทศชาติก็ถึงจุดสู่ทางตันนะครับก็ต้องใช้วิธีทางสุดท้ายเป็นทางออกเพื่อรักษาความสงบของประเทศชาติ
ในสหรัฐอเมริกาเวลามีปัญหาเขาก็มีปัญหาทะเลาะกันสองฝ่ายก็ผมไม่เคยเห็นในอเมริกามันปฏิวัตินี่ครับ ทหารเขามาเคลียร์แล้วเขาก็กลับกอง เคลียร์เสร็จเขาก็กลับไอ้ของเราเคลียร์เสร็จไม่กลับ
การรัฐปฏิวัติแล้วนะครับรัฐประหารแล้วก็ทำให้ประเทศชาติเข้าสู่ระบบสู่ความสงบและเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย
ประชาชนรู้ ชาวบ้านเขารู้หมดครับว่าเกิดอะไรขึ้นคุณปฏิวัติทำไมคุณวางแผนกับใครมาและจนวันนี้ทำให้ประเทศชาติเสียหายไปเท่าไหร่ในรอบ8 ปีที่ผ่านมา
ถ้าคุณฉีกรัฐธรรมนูญคุณฉีกประชาธิปไตยไปปล้นอำนาจเข้ามาแล้วคุณเข้าสู่อำนาจแล้วก็ฝังรากลึกไปในทุกองค์กรอิสระแบบนี้แล้วมาบอกว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้งในขณะที่คุณได้เปรียบเขาทุกประตูเนี่ยผมว่าแบบนี้ไม่ใช่นะครับมันคือการฟาดความขัดแย้งมากกว่านะครับ
ที่ผมอยากถามกับทุกคนมากกว่าว่าใครจะจับมือกับพรรคก้าวไกลบ้างดีกว่า พรรคฟ้าเดียวกันจำแรง พรรคที่มีกลุ่มทุนจึงรุ่งเรืองกิจสนับสนุนอุตสาหกรรมรถยนต์หนุนหนังมันอยู่กับโลกความเป็นจริงไม่ใช่ไปพูดอะไรก็ด่าด่าด่าไม่ดีโน่นก็ไม่ดี
เดี๋ยว
ทำเองทีมก็ทำไม่ได้หรอก
คุณหนองแป๊บนึงครับ
ผมว่าสิ่งที่รัฐมนตรีคิดเรื่องความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงตอนนี้คนไทยเขารู้กันหมดแล้วครับว่า8 ปีที่ผ่านมาการรัฐประหารและการสืบทอดอำนาจทำให้ประเทศถอยหลังไปขนาดไหน
พรรคของท่านมีจุดยืนที่จะไม่จัดตั้งรัฐบาลร่วมกับใคร
ชัดเจนครับถามตั้งแต่หัวหน้าพรรคสมาชิกพรรคสสพรรคจนไปถึงรปภ.ที่หน้าตึกก้าวไกล เราไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคทหารจำแรงรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐอย่างแน่นอน นะครับเพราะเราชัดเจนว่า ไม่ว่าคุณจะปลอมตัวแฝงตัวมาเป็นอะไรก็ตามปัญหาของประเทศหลักๆตอนนี้ที่แก้ไขไม่ได้ล้วนแล้วแต่มาจากความสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร
คุณชัยวุฒิบอกว่าผมขอใช้สิทธิ์พาดพิงครับ เชิญครับ
พาดพิงเพราะหัวหน้าพรรคเป็นอดีตผบ.ทบ.เท่าที่ผมทำงานการเมืองเนี่ยก็ไม่ได้มีทหาร ที่รับราชการอยู่มายุ่งเกี่ยวการเมืองนะฮะก็มีแต่อดีตนายทหารอดีตข้าราชการ แต่ว่าผมก็เรียนว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับเราการเลือกตั้งก็ตรงไปตรงมาไม่มีใครเอาเปรียบใครอยู่แล้วนะครับแต่ผมอยากให้อยู่บนโลกความเป็นจริงนะครับอย่าพูดอะไรที่มันไกลเกินไปมันอยู่บนโลกความเป็นจริงไม่ใช่ไปพูดอะไรก็ด่าด่าด่าไม่ดีโน่นก็ไม่ดี
เดี๋ยว
ทำเองทีมก็ทำไม่ได้หรอก
คุณหนองแป๊บนึงครับ
ผมว่าสิ่งที่รัฐมนตรีคิดเรื่องความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงตอนนี้คนไทยเขารู้กันหมดแล้วครับว่า8 ปีที่ผ่านมา การรัฐประหารและการสืบทอดอำนาจทำให้ประเทศถอยหลังไปขนาดไหน และความเป็นจริงก็คือนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ได้รับการยอมรับจากประชาชนสูงที่สุด จะเป็นผู้นำประเทศที่กล้าชนกับปัญหาที่ต้นตอไม่ซุกปัญหาไว้ใต้พรมโดยอ้างการก้าวข้ามการขัดแย้งที่ตัวเองเป็นคนก่อขึ้นมาครับ
พรรคทหารจำแรงนะผมไม่รู้ว่าพรรคไหนเพราะพรรคผมเนี่ยท่านพิรพันธ์สารีรัฐวิภาสเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคนะครับท่านเล่นการเมืองมาก่อนที่ท่านผู้ดีเบตเมื่อกี้จะเล่นการเมืองอีกนะครับท่านเล่นการเมืองนานแล้วก็อยู่ในระบอบประชาธิปไตยมาตลอดนะครับขออนุญาตนะครับ วันนี้ท่านเอกประยุทธ์เข้ามานะครับ ท่านไม่ใช่สาเหตุของการทำให้เกิดรัฐประหารนะครับ ท่านเข้ามาแก้ปัญหานะครับเพราะถ้าท่านไม่เข้ามาวันนั้นประเทศเราอาจจะนองเลือดนะครับเพราะมีการใช้อาวุธสงครามยิงฝ่ายตรงข้ามล้มตายรายวัน
ถ้าคุณฉีกรัฐธรรมนูญคุณฉีกประชาธิปไตยไปปล้นอำนาจเข้ามาแล้วคุณเข้าสู่อำนาจแล้วก็ฝังรากลึกไปในทุกองค์กรอิสระแบบนี้แล้วมาบอกว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้งในขณะที่คุณได้เปรียบเขาทุกประตูเนี่ยผมว่าแบบนี้ไม่ใช่นะครับมันคือการฟาดความขัดแย้งมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เปลี่ยนใหม่และสื่อสารไปยังรุ่นพี่รุ่นน้องทหารครับว่า
เดี๋ยว เอาอย่างนี้
อย่าไปทำแบบนี้ให้เข้ามาตามระบบครับ
เหตุแห่งความขัดแย้งของสองฝ่ายมันต้องไม่ใช่เหตุแห่งการปฏิวัติครับ ต้องไม่ใช่ครับ เขาทะเลาะกันสองฝ่าย ไม่ใช่เหตุแห่งการปฏิวัติในสหรัฐอเมริกาเวลามีปัญหาเขาก็มีปัญหาทะเลาะกันสองฝ่ายก็ผมไม่เคยเห็นในอเมริกามันปฏิวัตินี่ครับ ทหารเขามาเคลียร์แล้วเขาก็กลับกอง เคลียร์เสร็จเขาก็กลับไอ้ของเราเคลียร์เสร็จไม่กลับ
เสหิถูกลุมอยู่ตอนนี้เสหิเอาใช้สิทธิพาดพิงผมให้เวลาเลย
จะได้เคลียร์
นี่ผมนำเรียนนะว่าจะตั้งรัฐบาลกับใครนั้นก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับแต่ผมนำเรียนย้อนกลับไปว่ามีการกล่าวหามากเหลือเกินนะครับปัญหาความขัดแย้งวันนั้นเนี่ยนะครับมันนำไปสู่การใช้ความรุนแรงนะครับพี่น้องประชาชนที่เห็นตรงข้ามกันนั้นมีการใช้อาวุธสงครามนะครับทำร้ายกันบาดเจ็บล้มตายรายวันนะครับอำนาจรัฐไม่สามารถบริหารประเทศได้ไม่มีหลักนิติรัฐนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นตำรวจไม่สามารถใช้กฎหมายได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเปิดให้มีการเจรจากันแล้วหลายรอบนะครับที่สโมสรทัพบกนะครับก็ไม่สามารถจะตกลงกันได้นะครับประเทศชาติก็ถึงจุดสู่ทางตันนะครับก็ต้องใช้วิธีทางสุดท้ายเป็นทางออกเพื่อรักษาความสงบของประเทศชาติหลังจากนั้นก็สู่กระบวนการปกตินะครับเมื่อร่างรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วนะครับพรรคของพวกท่านนะครับ ท่านที่โบกมือก็มาลงเลือกตั้งด้วยนะครับก็ได้เสียงไปนะครับก็เป็นจำนวนที่มากโขอยู่นะครับการจัดตั้งรัฐบาลนั้นเป็นระบบของเรื่องรัฐสภานะครับไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับเพราะฉะนั้น การรัฐปฏิวัติแล้วนะครับรัฐประหารแล้วก็ทำให้ประเทศชาติเข้าสู่ระบบสู่ความสงบและก็สู่ระบอบประชาธิปไตยนะครับ ขอเรียนว่ารัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์นั้นอยู่มา4 ปีนั้นอยู่มาตามระบอบประชาธิปไตยนะครับไปตามรัฐธรรมนูญปี 60 ซึ่งได้รับการประชามติมาเรียบร้อยแล้วครับ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่โดนกระทำนะครับพวกผมเนี่ยโดนเหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหารมันไม่มีเหตุผลใดๆที่จะเพียงพอที่จะให้ทหารเนี่ยดำเนินการปฏิวัติรัฐประหารมันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้และน่ารังเกียจนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจะยกอ้างเหตุผลใดๆก็ตามผมว่าเราไม่ต้องถกกันตรงนี้แล้วเพราะประชาชนรู้ ชาวบ้านเขารู้หมดครับว่าเกิดอะไรขึ้นคุณปฏิวัติทำไมคุณวางแผนกับใครมาและจนวันนี้ทำให้ประเทศชาติเสียหายไปเท่าไหร่ในรอบ8ปีที่ผ่านมาผมว่าประชาชนรู้และตัดสินผ่านการเลือกตั้งครับ
ครับ
คือมีพูดบอกว่าไม่เห็นด้วยการก้าวข้ามความขัดแย้งเพราะเราเป็นผู้ขัดแย้งก็เรียนว่าเราตั้งใจจะทำงานเพื่อให้ประสานกันได้จริงๆครับถึงไม่เคยบอกว่าจับมือกับใครจะไม่ร่วมใครเพราะเราคิดว่าเราคุยกันที่อุดมการณ์อยู่แนวทางการทำงานนะครับที่ผมอยากถามกับทุกคนมากกว่าว่าใครจะจับมือกับพรรคก้าวไกลบ้างดีกว่า พรรคฟ้าเดียวกันจำแรง มันมีพรรคที่มีกลุ่มทุนจึงรุ่งเรืองกิจสนับสนุนอุตสาหกรรมรถยนต์หนุนหนัง
ก็อยากจะเรียนให้ ทางท่านรัฐมนตรีสบายใจนะครับเพราะเราไม่ได้กังวลเลยว่าใครจะจับมือกับเราไม่จับมือกับเราหน้าที่ของเราคือให้ประชาชนตัดสินว่าการที่พรรคก้าวไกลจะเข้าไปได้รับอำนาจจากประชาชนและสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้นและผมแถมให้อีกอันหนึ่งครับไม่ใช่ที่เราจะเข้าไปบริหารประเทศเท่านั้นแต่เราจะต้องเอาผิดคนที่ทำรัฐประหารและทำให้รัฐประหารปี57เป็นโมฆะด้วยครับขอบคุณครับ
เราเดินหน้าที่จะชนะการเลือกตั้งได้คะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วจึงมาพิจารณาส่วนจะจับกับใครนั้นเนี่ยแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยพูดชัดเจนแล้วนะครับหนึ่งพรรคที่มามีส่วนร่วมในการปฏิวัติรัฐประหารคือพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐเราไม่สามารถเดินด้วยกันได้
บอกแล้วทำไมวันนั้นท่านไม่คุยกันให้เรียบร้อยอะครับปล่อยเขาบริหารบ้านบริหารเมืองไปให้มันเรียบร้อยนะครับถ้าคุยให้เรียบร้อยเขาบริหารบ้านเมืองเรียบร้อยมันก็ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรอกครับชาวบ้านไม่ต้องล้มตายนะครับไม่ต้องมีการมายิงกันฆ่าฟันกันนะครับเราทหารเขาคงไม่ต้องออกมานะครับเขาออกมาแล้วเขาไม่ได้มายึดถือไว้นานนะครับเขาก็รีบเข้าสู่ระบบนะครับมีการตั้งสสรอะไรต่างๆขึ้นมารัฐธรรมนูญนะครับเมื่อรัฐธรรมนูญเสร็จเรียบร้อยแล้วมีกติกาเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยให้มีการเลือกตั้งครับ
ผมเป็นคนที่เคยเป่านกหวีด และผมเป่าทำไมรู้ไหมพี่นี่ด้วยความเคารพนะพี่นะผมไม่เห็นด้วยกับพรบนิรโทษกรรมล้างผิดคนโกงนะ แต่ผมไม่เคยเรียกคนมาปฏิวัติแล้วก็ไม่ควรออกมาด้วยเรื่องปฏิวัติถึงเวลากลับต้องกลับบ้าน ประชาธิปไตยมันจะเดินต่อไปให้เขาเดิน
อ่ะ
ผมเป็นคนชัดนะ เวลาเราสู้กับอะไรเราสู้สิ่งที่เราชัดเจนนะครับ
ผมบอกว่ามันเลิกนะครับความทะเลาะเบาะแว้งผมจะจับกับคนที่จะแก้ปัญหาสสป่ะครับ
เผด็จการมีสสไหมครับท่าน เขานั่นแหละครับท่านเป็นสสมา4 ปีแล้ว4 ปีที่ผ่านมาเป็นเผด็จการเหรอครับ
เป็นการสืบทอดอำนาจครับใช้คำนี้ดีกว่า
อ๋อนี่เป็นการตอบคำถามซึ่งกันและกัน
นะครับ เป็นการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลเผด็จการครับยืนยัน
ขออนุญาตนะครับท่านรัฐธรรมนูญปี 60 นั่นนะผ่านการประชามติมาเรียบร้อยแล้วท่านเข้าสู่การเลือกตั้งด้วยนะครับแล้วก็ท่านเองก็พยายามวิ่งจัดตั้งรัฐบาลนะครับเพียงแต่ท่านจัดตั้งไม่ได้แพ้เขาก็ต้องยอมรับฮะเสียงเดียวชนะก็ต้องเขาเป็นรัฐบาลครับท่านครับขออนุญาตครับ
การประชามติของรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยนะครับมีพี่น้องประชาชนรวมถึงนักการเมืองในพรรคเพื่อไทยด้วยถูกดำเนินคดีถูกจับขัง 20 กว่าวัน คนหนึ่งคือสสกุ้งครับยังเป็นโรคที่มีความเกี่ยวเนื่องกับการที่โดนจับขัง 21 วันมาจนถึงวันนี้นะครับมันเป็นการประชามติที่ไม่มีความไม่มีนิติรัฐไม่นิติธรรมไม่มีความเป็นธรรมและมันก็เป็นผลพวงซึ่งสืบทอดต่อมาว่าสุดท้ายแล้วเราจึงได้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกมาถึง 9 ปีมาถึงวันนี้ครับ
ครับ
จบไหม
พี่ยังไม่จบขอพาดพิงหน่อย
ขออนุญาตนะครับกฎหมายเนี่ยบังคับใช้ทั่วไป นะครับบังคับใช้ทั่วไปถ้าเขาสั่งว่าห้ามชกใต้เข็มขัด แต่ถ้ามีคนบางคนชกใต้เข็มขัดอ่ะกรรมการก็จับแพ้ฟาวไปเท่านั้นแหละครับนะครับเป็นธรรมชาตินะครับท่านครับประชาธิปไตยนะครับแพ้เสียงเดียวคือแพ้นะครับท่านสอบเขาเมื่อก่อนนี่เราสอบกันใช่ไหม50 คะแนนถ้าท่านสอบได้49 คะแนนก็คือต้องตกฮะท่านอย่าไปด่าอาจารย์อย่าไปด่าครูอย่าไปด่าระเบียบครับ
ไม่จบไม่จบ
ไม่จบไม่จบครับเอาคุณจุลพันธ์
ก็ พยายามจะใช้ตรรกะเดียวกับท่านหิมาลัยนะครับก็กติกานี้เนี่ยมันวิ่ง100 เมตรแล้วพลเอกประยุทธ์ไปรอที่เส้น50อ่ะ
ขออนุญาตนะครับท่านถ้ากติกานี้วิ่งเลยเดี๋ยวจะรอที่หน้า10ผมจำได้ว่าหลังเลือกตั้งนั้นนะผมก็จำได้ว่าพรรคของท่านน่ะก็วิ่งเจ้นจัดตั้งรัฐบาลเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับแล้วถ้ามันวิ่งไม่ทันจะวิ่งกันทำไมอะครับจะวิ่งตามเขาไปทำไม ก็ปล่อยเขาไปเลยดีกว่าครับ
เอาละครับเราหอมปากหอมคอ